มาต่อกันที่ EP ที่ 15 และ EP ที่ 16 หลังจากที่นางเอกได้รับการอนุมัติให้ปลูกถ่ายอวัยวะได้ ประธานคิมก็เข้ามาคัดค้าน และทวงสิทธิความเป็นย่าของอูจู แต่นางเอกเอาเอกสารบางอย่างยื่นให้เธอดู และเอกสารฉบับนั้นก็คือผลตรวจ DNA ระหว่างประธานคิมและอูจู ซึ่งมีผลที่ไม่ตรงกัน นางเอกฟาดกลับไปว่า ทีนี้คุณเข้าใจหรือยังว่าทำไมคุณถึงไม่มีสิทธิ์ในตัวอูจู อย่ามาอ้างว่าลูกฉันเป็นหลานของคุณ นี่สินะ ความลับที่คุณพยายามปิดบังมาโดยตลอด หลังจากนั้นสำนักงานอัยการก็ได้ทำการเข้ายึดทรัพย์สินของบริษัทประธานคิม เนื่องจากทางบริษัทมีการเลี่ยงภาษีและสร้างกองทุนลับ วันต่อมาเซมีได้ไปเยี่ยมอูจูที่โรงพยาบาล และทิ้งจดหมายไว้ให้เธอได้อ่าน ก่อนที่เธอจะจากไป เซมีเขียนจดหมายขอโทษอูจูและนางเอก บอกว่าที่ผ่านมาแม่ทำผิดกับลูกหลายอย่าง แม่เคยสัญญาว่าจะดูแลอูจู แต่แม่ก็ผิดสัญญาและทิ้งลูกไป พอแม่กลับมาที่เกาหลี แม่ก็อิจฉาคุณครูที่เธอได้อยู่เคียงข้างลูก พอแม่รู้ว่าเธอเป็นฆาตกร แม่ก็บอกกับทุกคน และทำให้ลูกรู้โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่แม่จะบอกลูกว่าคุณครูโดนใส่ร้าย เธอไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น ตัดมาที่ประธานคิม ในขณะที่เธอกำลังจะไปสอบปากคำตามที่อัยการนัด นางเอกก็ได้เข้ามาหยุดเธอ เห็นคุณหมกมุ่นอยู่กับสายเลือดตัวเองบ่อยๆ ไม่อยากจะเชื่อว่าจอห์นกีบอมจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณ ประธานคิมก็สารภาพว่าถึงแม้จอห์นกีบอมจะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่เธอก็รักเขาเหมือนลูกคนหนึ่ง นางเอกสวนกลับไปว่า เรื่องแค่นี้เอง คุณจะปิดบังไปทำไม กลัวใครเขาประณามคุณเหรอ หรือคุณกลัวว่าลูกชายจะทำลายชื่อเสียงบริษัท ถึงได้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ คุณฆ่าเลขายุนเพื่อปกป้องสิ่งที่ไม่มีค่าเนี่ยนะ ประธานคิมได้ยินแบบนั้นก็พยายามเบี่ยงประเด็น ที่เธอยังฆ่าลูกชายฉัน ฉันไม่มีวันให้อภัยคนอย่างเธอหรอก นางเอกสงสัยมาตลอดว่าประธานคิมไม่เคยโทษหรือสงสัยใครเลย นอกจากเธอ ไม่แน่อาจจะเป็นประธานคิมก็ได้ที่โบยความผิดมาให้นางเอก ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันบริสุทธิ์และจะทำให้เห็นว่าใครคือคนร้ายตัวจริง ตัดมาที่ประธานคิม ก่อนที่เธอจะเข้าห้องสอบสวน เธอยังคงบอกกับสื่อว่าข่าวที่ออกมาเป็นข่าวปลอม มีคนพยายามใส่ร้ายเธอ จริง ๆ แล้วเธอคือผู้บริสุทธิ์ ตัดมาที่สถานีตำรวจ ในวันนี้สำนักงานดูค่อนข้างที่จะครึกครื้น เพราะตำรวจได้ออกโรงจับพวกเล่นการพนัน และหนึ่งในนั้นก็มีลูกน้องของประธานคิม ที่ชื่อว่าหัวหน้าฮวัง ในขณะที่หัวหน้าฮวังมารอกรอกประวัติ เพื่อนนักสืบได้หันไปมองเขาและรู้สึกคุ้นๆ เหมือนจะเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อน ก่อนจะหยิบรูปจากภาพถ่ายกล้องวงจรปิดวันที่เลขายุนตายมาดู และก็ได้พบว่าผู้ชายคนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดก็คือหัวหน้าฮวัง พอเพื่อนนักสืบแน่ใจแล้วว่าคือคนคนเดียวกัน เขาก็รีบโทรบอกพระเอกทันที พอพระเอกมาถึงเพื่อนนักสืบก็บอกเขาว่าผู้ชายคนนี้มีคดีติดตัว 8 คดี เป็นคดีจำพวกใช้ความรุนแรงและพยายามฆ่า พระเอกคิดว่าหัวหน้าฮวังจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเลขายุน พอถึงเวลาที่หัวหน้าฮวังเข้าห้องสอบสวน พระเอกก็ได้ตามเข้าไปฟังด้วย เพื่อนนักสืบพยายามสอบสวนหัวหน้าฮวัง คุณไปเอาเงินก้อนใหญ่มาจากไหนมาเล่นการพนัน หัวหน้าฮวังก็พยายามพูดกลบเกลื่อนเพื่อไม่ให้ถูกจับพิรุธได้ พระเอกมองเขาด้วยความสงสัยก่อนจะถามไปว่าคุณฆ่าคนได้เงินเท่าไหร่ คนที่ชื่อเลขายุนคุณเป็นคนฆ่าเขาใช่ไหม หัวหน้าฮวังอึ้งไปสักพักก่อนจะปฏิเสธว่าไม่รู้จัก พระเอกเลยเล่าว่าผมตรวจสอบสัญญาณมือถือของคุณทำให้รู้ว่าคุณอยู่แถวนั้นวันที่เลขายุนตาย ซึ่งผมรู้ว่าคุณไม่ได้คิดจะลงมือทำเอง แต่มีคนสั่งมา และคนคนนั้นก็คือประธานคิม พระเอกและเพื่อนนักสืบพยายามถามเอาความจริงจากปากหัวหน้าฮวัง แต่ทำยังไงเขาก็ไม่ยอมปริปากพูด หลักฐานที่มีไม่มากพอไม่สามารถรื้อคดีการตายของเลขายุนได้ นอกจากว่าหัวหน้าฮวังจะยอมรับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนฆ่าเลขายุน พระเอกเห็นว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะถามหาความจริงจากปากหัวหน้าฮวัง เขาเลยขอดูเบาะแสเพิ่มเติมจากของใช้ของหัวหน้าฮวัง ตัดมาที่โรงพยาบาล เพื่อนๆที่โรงเรียนพากันมาเยี่ยมอาการของอูจู โดยมีมีจินมาเป็นผู้ปกครองดูแลเด็กๆ มีจินถามนางเอกว่าการผ่าตัดครั้งนี้เห็นว่าค่อนข้างเสี่ยงมาก เมื่อไหร่จะบอกอูจูว่าตัวเองเป็นแม่ของเธอ นางเอกยิ้มก่อนจะตอบกลับไป ฉันยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำ พอผ่าตัดเสร็จ ฉันจะไปแนะนำตัวกับพ่อแม่คุณจีมินอย่างจริงใจ จะพาครอบครัวไปเที่ยว และอยากไปร่วมงานจบการศึกษาของอูจูด้วย แม่ของพระเอกที่แอบฟังพวกเธอคุยกันอยู่ ก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความจริงใจของนางเอก ตัดมาที่ประธานคิม ในระหว่างที่เธอถูกสอบสวน ท่าทีของเธอดูใจเย็น และเธอได้ใช้คำพูดที่ชาญฉลาดปฏิเสธความผิดของตัวเอง อัยการถามเธอว่าเคยเห็นหน้านักวาดรูปฮยางกีไหม ประธานคิมเธอตอบไปอย่างสวยหรูว่าเธอแค่อยากสนับสนุนผลงาน ไม่จำเป็นจะต้องเคยเจอหน้าทำเอาอัยการถึงกับยอมในความฉลาดตอบของเธอ ต่อมาผู้ช่วยอัยการได้โทรหาพระเอกและบอกว่าประธานคิมไม่ยอมรับสารภาพง่ายๆ เธอฉลาดตอบมาก ผมได้ตรวจสอบบัญชีของเธอหมดแล้ว แต่ตามเส้นทางการเงินไม่ได้เลย ซึ่งคนที่ได้รับเงินทั้งหมดคือฮยางกี ส่วนบัญชีของฮยางกีก็ตรวจสอบยาก ไม่แน่ว่าเรื่องนี้อาจจะจบลงอย่างง่ายดาย หลังจบบทสนทนานางเอกก็เข้ามาพบพระเอกที่ร้านอาหาร พระเอกไม่รอช้ารีบบอกเธอไปว่า ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมเลขายุนถูกจับแล้ว แต่เขาไม่ยอมรับสารภาพเลยออกหมายจับไม่ได้ นางเอกนั่งคิดทบทวนไปสักพักก่อนจะเหลือบไปเห็นรูปถ่ายข้าวของของหัวหน้าฮวังที่วางอยู่บนโต๊ะ และเธอก็ได้ไปสะดุดกับรูปถ่ายนาฬิกาเรือนหนึ่ง พอเธอเห็นเธอก็ได้กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด เพราะนาฬิกาเรือนนั้นเป็นของสามีเก่าเธอ ตัดมาที่สถานีตำรวจ หลังจากที่หัวหน้าฮวังสอบสวนเสร็จแล้ว เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมา เพราะชุดสืบสวนไม่มีหลักฐาน จึงไม่สามารถเอาผิดเขาในเรื่องคดีฆาตกรรมเลขายุนได้ ในขณะที่หัวหน้าฮวังส่งข้อความไปขอบคุณประธานคิม ก็มีคนของประธานคิมมารอรับเขา และบอกว่าประธานคิมอยากเจอหน้าเขา หัวหน้าฮวังก็หลงเชื่อและขึ้นรถไป คนขับรถขับมาจอดที่ใต้อุโมงค์ จากนั้นก็หายตัวไป ส่วนคนที่มาพบเขาต่อจากนั้นก็คือพระเอก พระเอกเปิดคลิปตอนที่ประธานคิมถูกนำตัวไปสอบสวน และบอกเขาว่าคุณคิดว่าเธอจะช่วยคุณจริงๆหรอ จากนั้นก็เอารูปถ่ายนาฬิกาให้หัวหน้าฮวังดู คุณเล่นพนันได้วันละเท่าไหร่ ถึงมีเงินไปซื้อนาฬิกาที่มีอยู่3เรือนในประเทศ แล้วนาฬิกาแต่ละเรือนจะมีประวัติคนซื้ออยู่แล้ว ผมเลยลองไปตรวจสอบดู แล้วก็ได้รู้ว่าคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงคือจอห์นกีบอม ลูกชายของประธานคิม คนที่ถูกภรรยาแทงเมื่อ10 ปีก่อน หัวหน้าฮวังเริ่มหวาดกลัวและพยายามหาทางหนี แต่ก็หนีไม่รอด เพราะถูกตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว นางเอกเดินเข้าไปหาหัวหน้าฮวังและถามเขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อน คุณเป็นคนฆ่าจอห์นกีบอมใช่ไหม เพราะนาฬิกาเรือนที่อยู่ในรูปนั้นเป็นของเขา และพระเอกก็พูดเสริมไปว่าแกฆ่าทั้งจอห์นกีบอมและเลขายุนสินะ หัวหน้าฮวังก็เผลอหลุดปากไปว่าเขาไม่ได้ฆ่าจอห์นกีบอม บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน สถานการณ์ชวนบังคับทำให้หัวหน้าฮวังต้องยอมรับสารภาพความจริงออกมา เขาเล่าว่าคืนที่เกิดเหตุ เขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเลขายุน แต่เลขายุนดันเห็นหน้าเขา เขาเลยไม่มีทางเลือก ส่วนจอนกีบอมเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า จริงๆแล้วเขาได้รับคำสั่งให้ไปจัดการจอนกีบอม แต่เขาไปไม่ทัน เลยมีคนไปจัดการจอนกีบอมก่อน พอเขาไปถึงจอนกีบอมก็ตายแล้ว เขาเลยฉวยโอกาสขโมยนาฬิกามา และคนที่สั่งให้เขาไปฆ่าก็คือประธานคิม ซึ่งหลักฐานที่ยืนยันว่าเธอเป็นคนสั่งการอยู่ที่โรงรับจำนำ ไม่รอช้าทุกคนก็รีบไปหาหลักฐานที่นั่นทันที และก็เจอกับหลักฐานในที่สุด ตัดมาที่ประธานคิม ลูกน้องเข้ามารายงานเธอว่า ตอนนี้หัวหน้าฮวังยอมรับสารภาพแล้วว่าเผลอฆ่าเลขายุนไป แต่ไม่ได้ฆ่าจอนกีบอม อีกทั้งยังพาดพิงถึงเธอด้วย เช้าวันต่อมามีหมายประกาศจับประธานคิมข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฆาตกรรม ในขณะที่ชุดสืบสวนกำลังจะออกไปตามจับเธอ ซึ่งประธานคิม เธอก็ได้เดินเข้ามามอบตัวที่สถานีตำรวจเอง และสารภาพไปว่าเธอเคยจ้างวานฆ่าคน ต่อมาข่าวการเข้ามอบตัวของประธานคิมก็ถูกเผยแพร่ออกไป หัวหน้าฮวังก็ถูกจับในคดีฆาตกรรมเลขายุน ประธานคิมก็ถูกจับข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฆาตกรรม ส่วนคนที่เกี่ยวข้องและเคยร่วมมือกับเธอก็ต้องถูกดำเนินคดีไปด้วย ตัดมาที่ห้องสอบสวน เพื่อนนักสืบเปิดเครื่องบันทึกเสียง ซึ่งเป็นเสียงของประธานคิม ตอนที่เธอสั่งให้หัวหน้าฮวังไปฆ่าลูกชายตัวเอง จากนั้นก็บังคับให้เธอสารภาพความจริงออกมา ประธานคิม เธอบอกว่าจะเล่าเรื่องทั้งหมดก็ต่อเมื่อได้เจอกับพระเอก และพระเอกเองก็พร้อมที่จะเจอเธออยู่แล้วเช่นกัน ประธานคิมสารภาพต่อหน้าพระเอกว่าเธอเป็นคนสั่งฆ่าเลขายุนและลูกชายของเธอ ซึ่งคนที่ฆ่าเขาทั้งสองคือหัวหน้าฮวัง และเหตุผลที่เธอสั่งให้ฆ่า เพราะสองคนนั้นไม่เป็นไปตามที่เธอคาดหวัง พระเอกได้ยินแบบนั้นก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมถึงสั่งฆ่าเลขายุน แต่เขาก็แปลกใจตรงที่เธอสั่งฆ่าลูกชายตัวเอง แม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ต้องเลือดเย็นขนาดไหนถึงทำลงไปได้ ประธานคิมเล่าต่อว่า เมื่อก่อนพ่อของจอนกีบอมมักใช้ความรุนแรงในครอบครัว เธอจะโดนตบตีทุกครั้งที่เจอหน้า จนวันหนึ่งจอนกีบอมเห็นเธอถูกพ่อตบตีไม่ไหว เลยเอาที่ทิ้งก้นบุหรี่ทุบหัวพ่อจนตาย จากนั้นมาทั้งสองคนก็ดูแลกันมาตลอด จนมาถึงวันที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ จอนกีบอมได้ติดเหล้ายาอย่างหนัก และเอาเงินของบริษัทไปซื้อยาจนหมด นิสัยและพฤติกรรมของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป อาการของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่อยากให้เขาต้องทรมานอีก เลยตัดสินใจสั่งฆ่าจอนกีบอม ตัดมาที่นางเอก ในที่สุดเธอก็ได้ล้างมลทินให้กับตัวเอง และได้อิสรภาพกลับคืนมา เธอวิ่งเข้าไปกอดพระเอกอย่างจริงใจ น้ำตาแห่งความสุขค่อยๆไหลอาบแก้มของเธอ อ้อมกอดพระเอกที่เป็นเหมือนเกราะคอยปกป้องเธอก็เริ่มอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันต่อมาข่าวการสั่งฆ่าลูกชายตัวเองของประธานคิมก็ถูกเผยแพร่อีกครั้ง ครอบครัวพระเอกต่างพากันต่อว่าประธานคิม และพากันสงสารลูกสะใภ้ของเธอ โดยที่ทุกคนไม่รู้ว่าลูกสะใภ้ที่พวกเขากำลังพูดถึงก็คือนางเอก หลังจากนั้นไม่นานพระเอกก็วิ่งเข้ามาบอกทุกคนว่าลูกสะใภ้ที่ถูกใส่ร้ายคนนั้นคือนางเอกเอง ทางด้านของนางเอกหลังจากที่เธอเรียกร้องความยุติธรรมกลับมาได้แล้ว เธอก็เอาชัยชนะมาฝากพ่อของเธอ พ่อคะ หนูพ้นผิดแล้วนะ ตอนนี้หนูสามารถยืนเคียงข้างอูจูได้อย่างมั่นใจแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเซมีก็ส่งข้อความมาขอโทษนางเอก และขอฝากนางเอกดูแลอูจูแทนเธอด้วย ตัดมาที่โรงพยาบาล ในตอนนี้ครอบครัวพระเอกรู้แล้วว่านางเอกไม่ใช่ฆาตกร อีกทั้งเธอยังล้างมลทินให้กับตัวเองได้แล้ว ทุกคนก็เลยเปิดใจยอมรับเธอในฐานะลูกสะใภ้ ทางด้านของอูจูเธอมองหน้านางเอกและเอ่ยปากขอโทษเธอหนูขอโทษที่เข้าใจครูผิดมาตลอดจากนั้นทั้งคู่ก็สวมกอดกันตัดมาที่พระเอกและนางเอกหลังจากที่ทั้งคู่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคจนผ่านพ้นไปแล้วพระเอกก็อยากจะมอบความสุขเล็กๆให้กับนางเอกแทนคำขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างเขามาตลอดพระเอกยื่นซองเอกสารให้กับเธอมันเป็นทะเบียนบ้านของครอบครัวเขาซึ่งมันมีชื่อของนางเอกเพิ่มขึ้นมาด้วยตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับและนางเอกก็สวมแหวนอีกวงให้กับเขาเช้าวันต่อมาในขณะที่ยอนจุนมาเยี่ยมอูจูที่โรงพยาบาลอูจูก็ถามเขาว่ารู้จักนางเอกได้ยังไงยอนจุนยิ้มก่อนจะตอบกลับไปอาเห็นคุณครูมาตั้งแต่เด็กแล้วเธอสวยมากตอนเด็กๆคุณครูหน้าเหมือนอูจูมากด้วยความที่เป็นเด็กอูจูเลยไม่เข้าใจในสิ่งที่ยอนจุนกำลังจะสื่อแต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรต่อมายอนจุนและนางเอกออกมาข้างนอกยอนจุนถามนางเอกด้วยความเป็นห่วงว่าการผ่าตัดจะเกิดขึ้นตอนไหนนางเอกก็ตอบว่าสิ้นเดือนนี้ยอนจุนรู้ว่าถึงแม้เขาจะรักและเป็นห่วงนางเอกขนาดไหนแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ห้ามเธอและปล่อยให้เธอทำในสิ่งที่เธอต้องการทางด้านของพระเอกหลังจากที่รับนางเอกเข้ามาเป็นคนในครอบครัวแล้วเขาก็ตัดสินใจมาสุสานเพื่อเอาโกศของพ่อนางเอกย้ายไปไว้ใกล้ๆบ้านในขณะที่พระเอกยืนดูรูปพ่อของนางเอกอยู่คนดูแลสุสานก็เดินตรงเข้ามาที่โกศของพ่อนางเอกและถามพระเอกว่าคุณจะเอาช่อง6049ออกใช่ไหมเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและหันไปถามย้ำอีกครั้งว่า6049คืออะไรคนดูแลสุสานก็บอกว่าเลข6คือแถวของช่องไซโกดส่วน049คือเบอร์ของแต่ละช่องแล้วเลขที่พวกเขากำลังพูดถึงดันไปตรงกับโกศของพ่อนางเอกนี่สินะคำตอบที่ฉันตามหามาแทบตายไม่รอช้าพระเอกรีบเปิดดูข้างในแล้วก็พบว่าเป็นแฟลชไดรฟ์ที่กักเก็บข้อมูลตัดมาที่นางเอกในขณะที่เธอกำลังเก็บของเตรียมไปหาอูจูคิมอุงลูกน้องของประธานคิมก็เข้ามาหาเธอที่บ้านและบอกว่ามีเรื่องจะสารภาพกับเธอเป็นเรื่องเมื่อ10 ปีก่อนตัดมาที่พระเอกเขาเอาแฟลชไดรฟ์ที่เลขายุนได้ทิ้งไว้ให้มาเปิดดูและก็พบว่าเป็นวิดีโอจากกล้องวงจรปิดตอนที่พ่อของนางเอกโดนรถชนทำให้พระเอกรู้ว่าพ่อของนางเอกไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่มีคนจงใจจะชนเขาและคนคนนั้นก็คือคิมอุงลูกน้องของประธานคิมตัดมาที่นางเอกในขณะที่คิมอุงกำลังสารภาพเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนในจังหวะนั้นเสียงโทรศัพท์ของคิมอุงก็ดังขึ้นเสียงริงโทนที่นางเอกคุ้นหูและหวาดกลัวที่สุดมันดังอยู่ตรงหน้าเธออีกครั้งย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนในขณะที่นางเอกกำลังถูกสามีเก่าทุบตีที่อพาร์ตเมนต์ก็ได้มีบุคคลปริศนาชุดดำบุกเข้ามาในห้องและใช้มีดกระหน่ำแทงสามีเก่าของนางเอกจนตายจากนั้นก็จัดฉากทำเหมือนว่านางเอกเป็นคนฆ่าสามีตัวเองจากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจซึ่งเสียงที่ใช้โทรไปแจ้งตำรวจเป็นเสียงที่ดัดแปลงขึ้นมาภาพตัดมาที่ปัจจุบันตอนนี้นางเอกรู้แล้วว่าคนที่ฆ่าสามีของเธอและจัดฉากให้เธอเป็นฆาตกรคือคิมอุงนางเอกพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดเพื่อให้คิมอุงตายใจก่อนที่จะหาทางหนีแต่คิมอุงรู้ทันว่านางเอกพยายามที่จะหนีเลยดึงตัวเธอไว้และกระหน่ำตีไปที่หน้าเธอก่อนจะพูดขึ้นว่าเธอทำทุกอย่างพังฉันไม่น่าปล่อยเธอไปเลยนางเอกพยายามหนีแต่ก็ถูกคิมอุงเอาเชือกรัดที่คอและในจังหวะที่เธอกำลังจะหมดแรงพระเอกก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันนางเอกบอกพระเอกก่อนสลบไปว่าคิมอุงคือคนที่ฆ่าสามีเก่าของเธอตัดมาที่โรงพยาบาลหลังจากที่นางเอกฟื้นแล้วพระเอกก็บอกความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อเธอพ่อของคุณไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่ตายเพราะมีคนจงใจขับรถชนและคนที่ชนก็คือคิมอุงพระเอกเล่าต่อว่าเขาไปที่หลุมศพของพ่อนางเอกและได้เจอกับหลักฐานที่เลขายุนทิ้งไว้ที่มาของเลข 049 มาจากหลุมศพของพ่อเธอ ตัดมาที่ประธานคิม ทนายได้เปิดข่าวของคิมอุงให้เธอดู เขาถูกหมายจับข้อหาพยายามฆ่าเมื่อ 10 ปีก่อน หลังจากที่ประธานคิมดูจบแล้ว เธอก็เริ่มน้ำตาไหลออกมา ตัดมาที่พระเอก เขาฝากให้เพื่อนในทีมไปสืบเรื่องของคิมอุงเพิ่มเติม จนได้รู้ว่าคนดูแลนักวาดรูปฮยางกีคือคิมอุง ยอดขายและการจัดการภาพวาดของฮยางกีเป็นฝีมือของคิมอุงทั้งหมด ตอนนี้พระเอกเริ่มสงสัยแล้วว่าคิมอุงกับนักวาดรูปฮยางกีมีความสัมพันธ์อะไรกัน เขาเลยไปหาเบาะแสเพิ่มเติมจากภาพวาดของฮยางกี ซึ่งภาพเหล่านั้นถูกยึดไว้เป็นของกลางที่สถานีตำรวจ และในขณะที่พระเอกกำลังสำรวจดูรูปเหล่านั้น ก็ได้ไปสะดุดตากับตัวหนังสือที่เขียนอยู่ตรงขอบภาพวาดภาพหนึ่ง แต่เดิมตัวหนังสือมีทั้งหมด 5 ตัวคือ HUANG แต่ตัวอักษรถูกลบไปเหลือแค่ UNG พระเอกตังหงิดใจกับชื่อนี้ เลยลองเอาผ้าชุบน้ำมาลบตัวอักษรภาพวาดอื่นๆออก พอลบออกแล้วสิ่งที่เขาเห็นคือตัวอักษรมันหายไปและเหลือแค่ 3 ตัวอักษรอีกแล้ว พระเอกลองสะกดตัวอักษรที่เหลือดูก็ได้รู้ว่ามันอ่านว่าอุง พระเอกพยายามปะติดปะต่อดูแล้วคิมฮยางกีกับคิมอุงน่าจะเป็นคนคนเดียวกัน ตัดมาที่ห้องขัง ทนายพยายามเป่าหูประธานคิมว่าให้โยนความผิดทั้งหมดให้กับคิมอุง เพื่อที่เธอจะได้รอดออกไปจากที่นี่ แต่ประธานคิมเลือกที่จะไม่ทำและยังขอร้องให้ทนายช่วยคิมอุงให้รอดจากคดีนี้ด้วย หลังจากที่พระเอกลองเรียบเรียงชื่อของคิมฮยางกีและคิมอุงดูแล้ว พระเอกก็เดาว่าเขาคือคนคนเดียวกัน แต่เพื่อความแน่ใจพระเอกและเพื่อนนักสืบเลยพากันไปหาเบาะแสเพิ่มเติมที่บ้านของประธานคิม เพราะเธอเก็บผลงานของคิมฮยางกีไว้ในบ้าน พอมาถึงทั้งคู่ก็เดินสำรวจดูรอบบ้าน และได้เจอกับห้องใต้ดิน ทั้งคู่เดินเข้าไปดูห้องแรกก็ไม่เจอกับสิ่งผิดปกติ แต่พอมาห้องถัดไป พระเอกสังเกตเห็นคราบเลือดติดอยู่ที่ลูกบิด พวกเขาไม่รอช้าพังประตูเข้าไป และก็ได้พบกับคิมอุงที่ยืนระบายสีรูปประธานคิมกับเด็กทารกอยู่ พระเอกมองไปที่ภาพวาดแผ่นนั้น และก็รับรู้ได้ทันทีว่าคิมอุงคือลูกแท้ๆของประธานคิมโฮรัน ตัดมาที่ประธานคิม หลังจากที่รู้ว่าคิมอุงลูกชายแท้ๆถูกจับ เธอก็รู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างที่สร้างมาจะพังทลายลงหมดแล้ว เธอร้องไห้และย้อนนึกถึงเรื่องในอดีต เธอได้แอบเก็บลูกชายแท้ๆอยู่ข้างๆกาย และได้แต่งงานใหม่กับพ่อของจอนกีบอม หลังจากที่จอนกีบอมรู้ว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของประธานคิมก็เสียใจ และมารู้ทีหลังอีกว่าประธานคิมคนที่เขาเรียกว่าแม่ มีลูกชายอีกหนึ่งคน ด้วยความเสียใจจอนกีบอมเลยหันไปพึ่งเหล้ายา และคอยตามกลั่นแกล้งตบตีคิมอุง จนคิมอุงเกลียดและตามมาเอาคืนจอนกีบอมในที่สุด ตัดมาที่โรงพยาบาล คุณหมอบอกพระเอกว่านางเอกได้ลงบริจาคอวัยวะและร่างกายไว้ ซึ่งการผ่าตัดครั้งนี้จะต้องตัดปอดของเธอไปส่วนหนึ่ง ซึ่งอาจมีความเสี่ยง นางเอกบอกเผื่อไว้ว่าถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมา ไม่อยากให้พระเอกเป็นคนจัดการศพของเธอ แต่ให้โรงพยาบาลจัดการแทน ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพระเอกจะทำใจไว้ล่วงหน้าแล้ว จากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขายินดีจะยอมรับมัน แต่ก่อนที่ตอนนั้นจะมาถึง เขาขอทำอะไรบางอย่างก่อน ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ พระเอกตัดสินใจบอกความจริงกับอูจูเรื่องของตัวเองและนางเอก ในขณะที่พระเอกกำลังจะเล่าเรื่องของตัวเอง เธอรู้แล้วว่าพระเอกไม่ใช่พ่อแท้ๆของเธอ เธอได้ยินเซมีคุยโทรศัพท์กับพระเอกก่อนจะทิ้งเธอไป พระเอกเสียใจมากที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เขาเอาแต่โทษตัวเองว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอ จะต้องมารับรู้และเสียใจกับเรื่องแบบนี้ อูจูปลอบใจพระเอกว่าหนูไม่เป็นอะไรแล้ว แค่มีพ่ออยู่ข้างๆ หนูก็มีความสุขแล้ว จากนั้นพระเอกเลยตัดสินใจเล่าเรื่องของนางเอกให้เธอฟังต่อ แม่ที่ให้กำเนิดนางฟ้าตัวน้อยๆอย่างอูจู และให้พ่อได้มาเจอกับลูก เธอคนนั้นยังอยู่กับลูกเสมอ เธอรักลูกพอๆกับที่พ่อรักเลย และเธอคนนั้นก็คือจีอึนซู คุณครูศิลปะของลูก สิ่งที่ทำให้พระเอกตัดสินใจบอกอูจูคือนางเอก เขากลัวว่าถ้าวันนี้เขาไม่ได้บอกลูกไว้ก่อน เขาอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต หลังจากที่อูจูรู้แล้วว่านางเอกคือแม่แท้ๆของเธอ เธอได้นึกย้อนไปในวันแรกที่เธอได้เจอกับนางเอก ถึงแม้ว่าตอนนั้นเธอจะยังไม่รู้ว่านางเอกเป็นแม่แท้ๆ แต่เธอก็รับรู้ได้ถึงความอบอุ่น จากกอดแรกที่นางเอกมอบให้กับเธอ พร้อมกับน้ำตาแห่งความสุขที่ไหลออกมาอย่างไม่อายใคร ถึงแม้ในบางครั้ง คนเป็นแม่อาจจะพูดโกหกออกไป แต่สิ่งนั้นอาจจะเพื่อเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับลูก ผู้เป็นแม่พร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก ต่อให้วันนี้จะต้องมอบชีวิตเพื่อปกป้องลูก แม่ก็พร้อมที่จะทำ ทางด้านของนางเอก เธอเข้ามาเยี่ยมประธานคิมที่ห้องคุมขัง เธอบอกกับประธานคิมว่ารู้สึกยังไงบ้าง ที่ฆ่าคนอื่นเพื่อปกป้องลูกตัวเอง ประธานคิมก็โทษว่าทุกอย่างเป็นความผิดของนางเอก ถ้าเธอไม่โกหกฉันเรื่องท้อง ฉันคงไม่มาถึงจุดนี้หรอก ซึ่งนางเอกในตอนนั้นรู้ดีว่า ถ้าเธอบอกประธานคิมไปว่าเธอท้อง ลูกของเธออาจจะไม่ได้เกิดมาเลย เพราะประธานคิมจะฆ่าลูกของเธอ เพื่อให้คิมอุงลูกชายแท้ๆ ได้เป็นทายาทสืบทอดบริษัทไม่ใช่อูจูลูกของจอนกีบอม ก่อนจะจากไปนางเอกได้ฟาดทิ้งท้ายให้กับประธานคิมว่าลองลิ้มรสชาติของความเจ็บปวดและการโหยหาลูกเหมือนฉันดูบ้างนะ จะรู้สึกยังไง วันต่อมาครอบครัวของพระเอกลงมติกันว่าจะกินเลี้ยงสังสรรค์ให้กับอูจูและนางเอกก่อนที่จะเข้ารับการผ่าตัด พอถึงช่วงเวลาสังสรรค์ทุกคนต่างก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน บรรยากาศของครอบครัวที่แท้จริงก็ได้เริ่มต้นขึ้น ความใฝ่ฝันของนางเอกที่อยากจะอยู่กับลูกอย่างมีความสุขก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ความใฝ่ฝันของพระเอกที่อยากจะมีรักที่ดี และเป็นแม่ที่ดีให้กับลูกก็ได้เกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน ส่วนอูจู ความใฝ่ฝันที่อยากจะมีพ่อกับแม่ และครอบครัวที่อบอุ่น ก็ได้เกิดขึ้นตามที่เธอต้องการแล้วเช่นเดียวกัน และเวลาก็ผ่านล่วงเลยมาจนถึงวันที่อูจูต้องเข้ารับการผ่าตัดทุกๆคนต่างก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับอูจูและนางเอก ให้พวกเธอได้ผ่าตัดผ่านไปด้วยดี ทางด้านของมีจิน พอรู้ว่านางเอกจะเข้ารับการผ่าตัดก็ร้องไห้รอแล้ว และยังพูดย้ำนางเอกว่าเธอจะต้องรอดกลับมาให้ได้นะ ถ้าเธอไม่กลับมาฉันจะโกรธเธอแน่ หลังจากนั้นไม่นานพระเอกก็เข้ามาหานางเอก ต่อให้เขาเตรียมใจมาแล้วก็ตาม แต่พอเขาเห็นหน้านางเอกทีไรก็อดที่จะร้องไห้ไม่ได้ นางเอกแค่มองหน้าพระเอกก็รู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไง นางเอกค่อยๆเอามือไปสัมผัสที่หน้าของพระเอกอย่างอ่อนโยนและปลอบใจเขาว่า การที่ฉันได้มาอยู่ข้างๆคุณและลูก แค่นี้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์สำหรับฉันแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณอย่าได้กังวลไปเลยจำเพียงแค่ว่าคุณทำให้ฉันมีความสุขขนาดไหนก็พอ และแล้วก็ถึงเวลาที่นางเอกและอูจูจะต้องเข้ารับการผ่าตัด นางเอกบอกกับอูจูว่าไม่ต้องกลัวนะ ครูจะอยู่เคียงข้างหนูตรงนี้ อูจูยื่นมือไปหานางเอกแล้วเรียกเธอว่าแม่ นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่อูจูเรียกเธอแบบนั้น การผ่าตัดเป็นไปด้วยความยาวนาน และแล้วเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปอีก1 ปี เด็กตัวน้อยๆที่เคยป่วยในวันนั้นก็ได้มีชีวิตใหม่ และได้ต่อลมหายใจให้กับพระเอกอีกครั้ง พระเอกบอกกับอูจูว่าในวันนี้เป็นวันครบรอบวันจากไปของใครบางคน ซึ่งเขาจะพาอูจูไปที่สุสานเพื่อพบกับคนคนนั้น พระเอกยิ้มและมองไปที่อูจู ลูกเราไปหาแม่กันเถอะ พระเอกพาอูจูมาที่สุสานพร้อมกับดอกไม้ที่แทนด้วยความรักและความห่วงใยที่จะเอามาให้กับใครบางคนในวันนี้ พอทั้งคู่เดินมาสุดทางของสุสานแล้ว อูจูก็ได้วิ่งเข้าไปกอดใครบางคนที่รอพวกเขาอยู่ที่หน้าหลุมศพ และคนคนนั้นก็คือนางเอก แม่ของเธอ ซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของพ่อนางเอก ทั้ง3คนเลยมาเคารพหลุมศพของเขา รวมถึงหลุมศพของเลขายุน นางเอกผู้ที่เคยมีอดีตที่เลวร้าย มีสิ่งเดียวที่เธออยากปกป้อง คือลูกสาวของเธอ เธอไม่เคยได้รับความรักที่จริงใจจากใคร จนมาเจอกับพระเอก ผู้ชายที่แสนดีและอบอุ่น แต่เขาเองก็เคยเจ็บปวดกับเรื่องในอดีตอยู่ไม่น้อย เลยตัดสินใจปิดกั้นหัวใจตัวเอง และโฟกัสไปที่ลูกสาว จนวันหนึ่งได้เจอกับนางเอก เธอทำให้หัวใจของเขาที่ด้านชากลับมาอุ่นได้อีกครั้ง เชื่อว่าการที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ซึ่งลูกคือตัวแปรที่ทำให้ทั้งคู่ได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ส่วนประธานคิม เธอปกป้องลูกโดยใช้วิธีการทำลายคนอื่น และตอนนี้เธอก็ได้รับผลกรรมจากการกระทำของตัวเองแล้ว ถึงเวลาที่เธอจะต้องทรมานเหมือนที่นางเอกเคยเป็นแล้ว ก็จบไปแล้วกับสปอยซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Lies After Lies ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ